สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูหน่วยบนเดินดีชนสามสูตรนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ หลุดนะท่านผู้ชมนะ หลักหน่วยเรานี่ หลายงวดแล้วหลุดนะยังไม่เข้านะครับ ผมเปลี่ยนสูตรใหม่ให้สองสูตร ยังใช้สูตรเดิมอีกหนึ่งสูตรรวมเป็นสามสูตรนะครับหน่วยบน เดินดีชนสามสูตร ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชมขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เรามาดูสูตรที่หนึ่งนะสูตรนี้เป็นสูตรที่ ในรอบหลายๆงวดท่านผู้ชมผมต้องต้องบอก เอฟ ซี อย่างนี้ก่อนนะครับว่า ปกติ ผมจะไม่ค่อยนำ สูตรไม่ว่าจะเป็นร้อยสิบหน่วย เด่นนะครับ ห้าตัวมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเท่าไหร่เพราะว่าความเสี่ยงมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เด่นห้าตัวนี่ โอกาสถูกกับโอกาสผิด ครึ่งต่อครึ่งนะท่านผู้ชมนะพอๆกันเลยนะก็คือห้าสิบ ห้าสิบเลยโอกาสที่มันจะหลุดก็ประมาณครึ่งหนึ่ง โอกาสที่มันจะเข้าก็แค่ครึ่งหนึ่งนะก็ เสี่ยงสูงมากผมไม่ค่อยเอามาลงนะเด่นห้าตัวนะท่านผู้ชม แต่ว่าหลายงวดที่ผ่านมานี่โหเอาทั้งหกตัวเจ็ดตัวมาชนกันนะเด่นนะครับ ก็ยังหลุด งวดนี้ผมก็เลยนำ หน่วยบนนะประเดิมเป็น งวดแรกนะในรอบหลายๆงวดที่ผ่านมาที่ เอาเด่นห้าตัวมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งนะเป็นเด่นหน่วยบน ห้าตัวนะท่านผู้ชมนะ สูตรง่ายๆนะเป็นสูตรเดิมที่ผมก็ใช้อยู่แต่ว่า ไม่ค่อยได้เอาลงไม่ได้เอาลงเลยแหละหลายงวดนะ เพราะว่าสูตรนี้นี่ท่านผู้ชมเวลาหลุดนะ ย้ำนะเวลาเขาหลุดเนี่ยเขาก็หลุดห้าหกงวดติดเลยนะครับเพราะว่าเป็นเด่นห้าตัวเองนะ โอกาสหลุดพอๆกับโอกาสที่มันจะมานะเพราะฉะนั้นผมก็เลย คิดอยู่นานเลยท่านผู้ชมชั่งใจอยู่นานว่าจะเอามาลงไหมก็มาดูกันนะครับสูตรที่หนึ่ง หน่วยบนเดินดี ห้าตัวท่านผู้ชมนะ สูตรที่หนึ่งใช้แสนบวกหน่วยบนคูณสอง บวกหนึ่งคงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามนะครับเป็นเด่นห้าตัว ผมใช้สถิติงวดที่ออกแปด หก สามเป็นสถิติงวดแรกนะ เรามาดูสถิตินะท่านผู้ชมนะสูตรนี้ก็ เวลาที่เขาหลุดนะก่อนหน้าหลุดที่ห้าหกงวดติดนะท่านผู้ชมนะ ก็จะหลุดบ่อยแต่เวลาเขาเดินนี่เขาเดินยาวท่านผู้ชมมาดูกันนะครับ สิบแปดงวดยังไม่หลุด ผมก็ไปเจอสูตรนี้เป็นเป็นสูตรที่ผม ใช้อยู่แล้วแล้วก็ก็เช็คสถิติอยู่ตลอดนะก็เอ๊ะดูมันมันจะเดินต่อไหมก็ปรากฏว่าเดินมายาวถึงสิบแปดงวดนะ ก็เลยลองตัดสินใจเอาสูตรนี้มาบังเอิญตัวเลขไปในทิศทางเดียวกันก็เลย นำสูตรเด่นหน่วยบน ห้าตัวมาให้ชมกันนะครับ มาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณ งวดล่าสุดเป็นงวดที่สิบแปด <coughs> ผลรางวัลออกสาม ห้า หก เราให้เด่นที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หกท่านผู้ชมศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก หลักหน่วยมาที่หก ถือว่าผ่านนะครับ หลักหน่วยมาที่หกนะ ก็ เป็นงวดที่สิบแปดนะท่านผู้ชมนะสิบแปดงวดยังไม่หลุดนะ นี่เวลาที่เราไม่ได้นำมาใช้นี่เขาเดินดีกันจังท่านผู้ชมนะ งวดนี้เป็นงวดที่เรานำมาใช้จริงอยู่นะท่านผู้ชมนะหมายถึงว่าออกสื่อนะท่านผู้ชมแต่ปกติผมก็เช็คอยู่ทุกงวดอยู่แล้วเพราะผมกลัวมันหลุดห้าตัวนี้เสี่ยงมาก เรามาดูงวดที่สิบเก้ากันนะครับว่าหน่วยบนสูตรนี้จะเดินต่อไหม ขอให้เดินต่อนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าแนวโน้มตัวเลขไปในทิศทางเดียวกับสูตรอื่นๆนะครับ สูตรใช้แสนบวกหน่วยบนคูณสองบวกหนึ่ง แสนก็คือห้า บวกหน่วยบนคูณสองหน่วยบนก็คือหก หก สอง สิบสอง บวกหนึ่งคงที่ สองบวกหนึ่ง ได้สามนี่ได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด เด่นตัวแรกนะเด่น แปด บวกทีละหนึ่งแต้มเก้า ศูนย์ หนึ่งเอาหนึ่งไปบวกสามก็ได้สี่ เด่นด้วยเด่นหน่วยบนสูตรที่หนึ่งเด่น แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ท่านผู้ชมนะ ก็ขอให้สูตรนี้เดินต่อเป็นงวดที่สิบเก้านะเป็นเด่นแค่ห้าตัวเท่านั้นนะ เรามาดูสูตรที่สองกัน สูตรที่สองนี่ใช้แสนบวกร้อยบนคูณห้าบวกห้าคงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่ง สูตรนี้เป็นเด่นหกตัวนะครับท่านผู้ชมนะ ผมจะเป็นสูตรที่ผมเพิ่มให้ใหม่นะผมใช้สถิติงวดที่ออกเจ็ดเจ็ดเก้าเป็นสถิติงวดแรกนะครับ สูตรนี้ก็สิบหกงวดยังไม่หลุดมาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณ งวดที่ผ่านมาออกสามห้าหกเราให้เด่นที่สี่ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งก็หลักหน่วยก็มาที่หก ผ่านนะครับเรามาคำนวณงวดนี้กันสิบหกกันยาสูตรแสนบวกร้อยบนคูณห้าบวกห้าคงที่ แสนก็คือห้า บวกร้อยบนคูณห้าร้อยบนก็คือสาม สาม ห้าสิบห้า บวกห้าคงที่ ห้าบวกห้าก็ได้ศูนย์นี่ก็ได้ห้า ห้าบวกศูนย์ก็ได้ห้าเด่นตัวแรกห้า หก เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง ได้สองเด่นห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสอง เด่นห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองขอให้เดินต่อนะครับ สูตรนี้ เป็นสูตรหกตัวนะ เอฟ ซี นะย้ำนะเป็นสูตรหกตัวนะครับ เรามาดูสูตรที่สามกันนะครับ สูตรที่สามนะครับ อันนี้เป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมาที่ยังยังไม่หลุดถือว่าผ่านมีสูตรเดียวในที่ผ่านท่านผู้ชมนะ สูตรใช้พันบวกสิบบนคูณสองบวกหน่วยล่างบวกสามคงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่ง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 แล้วก็บวกหนึ่งนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออกแปดหกสามเป็นสถิติงวดแรก สูตรนี้ก็สิบแปดงวดยังไม่หลุดนะสิบแปดงวดยังไม่หลุดมาดูสถิติกันแล้วค่อยมาคำนวณ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สิบแปด ผลรางวัลออก สามห้าหก เราให้เด่นที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หลักหน่วยก็คือหก ก็ถือว่าผ่าน เรามาคำนวณงวด สิบหก กันยากันสูตรพันบวกสิบบนคูณสองบวกหน่วยล่างบวกสาม พันก็คือหก บวกสิบบนคูณสอง สิบบนก็คือห้า ห้า สองเป็นสิบ บวกหน่วยล่างหน่วยล่างก็คือหนึ่ง บวกสามคงที่ หนึ่งบวกสามได้สี่ หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกสี่ได้ศูนย์นะครับ เด่นตัวแรกเด่นศูนย์บวกทีละหนึ่งแต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เด่นหน่วยแรกสูตรที่สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็ ขอให้เดินต่อเป็นงวดที่สิบเก้านะครับ หน่วยบนเดินดี ชนเจ็ดสูตร สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง เป็นสูตรที่ผมเพิ่มให้ใหม่นะครับ สูตรสาม เป็นสูตรเดิมนะครับ ทีนี้เรามาจับชนกันเลย ผมจับชนให้นะครับ หน่วยบนสามสูตร สูตรที่หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สูตรที่สองเด่น ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง สูตรที่สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สูตรที่หนึ่ง ห้าตัว สูตรที่สอง หกตัว สูตรที่ สาม เจ็ดตัวนะครับ ชนกันที่ ศูนย์ ชนศูนย์กันที่ศูนย์ สามตัวท่านผู้ชมศูนย์ สามตัวหนึ่ง หนึ่งก็สามตัวสอง สองนี่สองสูตรไม่เอาสาม สามหนึ่งสูตรสี่ สองสูตรไม่เอา ห้าก็สองสูตรไม่เอาหก สองสูตรไม่เอาเจ็ด มีหนึ่งสูตร แปดหนึ่งสูตรเก้าหนึ่งสูตร เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม หน่วยบนชนสามสูตรชนที่ ศูนย์กับหนึ่ง ชนสองตัวท่านผู้ชม หน่วยบนชนสามสูตรชนที่ศูนย์กับหนึ่งนะ ชนศูนย์หนึ่งท่านผู้ชมนะเก็บข้อมูลไปพิจารณาดูนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจนะ เอฟ ซี นะ นำไปพิจารณาดูให้ถ่องแท้นะครับกับสูตรของท่านหรือสูตรอื่นๆที่ท่านเก็บข้อมูลไว้นะครับแล้วค่อยตัดสินใจนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นหน่วยบนชนสามสูตรนะครับ คลิปหน้าเรามาดูสิบบนชนสี่สูตรที่ผมจะนำมาให้ชมกันสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ